สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องสาวยองนะคะ วันนี้ปอยจะชวนมาทำน้ำส้มสายชูหมักจากกล้วย หรือก็คือ Bananacidervinegar นั่นเองค่ะ ปอยเป็นคนหนึ่งนะคะที่หมักน้ำส้มสายชูจากกล้วยทานเองมานานมากๆแล้วค่ะ เพราะรู้ว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกาย และที่สำคัญก็คือผลไม้ไทยๆของเราเนี่ยมีเยอะ เอามาหมักทำน้ำส้มสายชูได้รสชาติที่กลมกล่อมและประหยัดอีกด้วยนะคะ คนที่เคยซื้อแอปเปิลไซเดอร์แพงๆ ลองมาหมักน้ำส้มสายชูจากกล้วยทานเอง แล้วจะติดใจค่ะ การทำน้ำส้มสายชูหมักเราจะใช้กล้วยสุกโดยใช้กล้วยสามส่วน น้ำตาลหนึ่งส่วน และน้ำสิบส่วนค่ะ นำกล้วยมาปอกเปลือกก่อน แล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลหรืออะไรก็ได้ที่ให้ความหวาน เพื่อที่จะได้เป็นอาหารของจุลินทรีย์ค่ะ วันนี้ปอยจะใช้น้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ เพราะปอยรู้สึกว่าใช้น้ำผึ้งแล้วมันหอม และมีรสชาติที่กลมกล่อมมากเป็นพิเศษค่ะ ในกล้วยจะมียีสต์ธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเติมอะไรแล้ว นอกจากน้ำผึ้งหรือน้ำตาล เสร็จแล้วใช้ผ้าขาวบางรัดปากขวดโหลไว้แบบนี้ นำไปเก็บไว้เจ็ดวัน ในระหว่างนี้ให้เรามาเขย่าขวดโหลวันสองวันมาเขย่าครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่ากล้วยจะได้โดนน้ำผึ้งอย่างทั่วถึง จะได้ไม่เสี่ยงต่อการเน่าค่ะ ครบเจ็ดวันเราจะได้บานาน่าไซรัปหรือน้ำเชื่อมกล้วยที่มีกลิ่นหอมคล้ายน้ำผึ้ง รสชาติจะหวาน หอม อร่อย เก็บใส่ขวดไว้ชงกาแฟ ราดแพนเค้ก ปรุงอาหาร ทำน้ำสลัดน้ำยำ ได้หมดเลยค่ะ ไซรัปกล้วยสูตรนี้จะเป็นแบบรสชาติไม่เข้มข้นนะคะ ถ้าอยากได้ไซรัปที่เข้มข้นกว่านี้ ให้ใช้น้ำตาลหนึ่งส่วน กล้วยหนึ่งส่วน หรือน้ำตาลสามส่วน กล้วยหนึ่งส่วนก็ได้ค่ะ สามารถเลือกความเข้มข้นได้ตามชอบเลยนะคะเก็บน้ำหวานเสร็จเรียบร้อย ให้ใส่น้ำลงไปสิบส่วน แล้วใช้ผ้าขาวบางปิดขวดโหลไว้ ทิ้งไว้สามเดือน ก็จะกลายเป็นน้ำส้มสายชูหมักจากกล้วยค่ะ ประโยชน์ของน้ำส้มสายชูหมักมีเยอะมากเลยนะคะ มีโปรไบโอติกช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ขับถ่ายได้ดี ควบคุมเชื้อแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ต้านเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอล บอกลาไขมันสะสม และที่สำคัญก็คือช่วยลดความอ้วนได้ด้วยนะคะ เพราะจะช่วยลดความอยากอาหารและทำให้อิ่มเร็วค่ะ วันนี้เพื่อนชวนปอยมาช่วยเก็บผักนะคะ เพื่อเอาไปบริจาคให้กับโรงทาน ปอยก็เลยถือโอกาสนี้ขอผักมาด้วยสี่หัว เพื่อที่จะทำสลัดกินค่ะ และครั้งนี้ปอยจะทำน้ำสลัดโดยใช้น้ำส้มสายชูหมักจากกล้วยทำค่ะ ตอกไข่ใส่น้ำมันงา น้ำมันพืช น้ำตาลทราย และเกลือ ปิดท้ายด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ค่อยๆตีไปเรื่อยๆ แล้วก็เติมน้ำมันลงไปทีละนิด ทีละนิด เราก็จะได้น้ำสลัดครีมที่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้ปอยก็จะทำหมูกรอบด้วยนะคะ โดยปอยจะใช้น้ำส้มสายชูหมักจากกล้วยมาทำค่ะ เราใช้ส้อมจิ้มจิ้มไปที่หนังหมูต้มสุกนะคะ แล้วเราก็จะใช้น้ำส้มสายชูหมักเทราดลงไป ทาเกลือแล้วคว่ำหนังหมูด้านที่เราใช้ส้อมจิ้มเมื่อกี้ ลงไปในน้ำส้มสายชูค่ะ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็นำไปตากแดด ตากแดดไว้ประมาณครึ่งวันค่ะ ระหว่างนี้ก็จะมาทอดกุ้งไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะนำไปใส่สลัดค่ะ บรรยายจนถึงตอนนี้ปอยเชื่อว่ายังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจว่าน้ำส้มสายชูหมักคืออะไร น้ำส้มสายชูหมักก็คือน้ำส้มสายชูที่เกิดจากการหมักผลไม้ น้ำและจุลินทรีย์เข้าด้วยกันค่ะ จนกลายเป็นกรดน้ำส้ม ปกติน้ำส้มสายชูจะแบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูหมัก น้ำส้มสายชูกลั่น และน้ำส้มสายชูเทียมค่ะ ที่เราเห็นขายตามท้องตลาดที่เป็นสีใสๆ นั่นก็คือน้ำส้มสายชูกลั่น น้ำส้มแต่ละชนิดก็จะมีวิธีการผลิตที่แตกต่างกันค่ะ แต่น้ำส้มสายชูที่มีประโยชน์ต่อร่างกายที่สุดก็คือน้ำส้มสายชูหมักของเรานี่แหละค่ะ เราสามารถนำน้ำส้มสายชูหมักมาทำอาหารได้ เหมือนน้ำส้มสายชูกลั่นเลยนะคะนำไปปรุงรสอาหาร ทำน้ำจิ้ม น้ำสลัด หรือจะนำไปล้างผัก ล้างอาหารทะเลก็ได้ มันจะช่วยลดความคาวค่ะ เดี๋ยวปอยจะทำคลิปที่พูดถึงประโยชน์ของน้ำส้มสายชูหมักอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะถ้าให้พูดจบภายในคลิปนี้คลิปเดียวเวลาอาจจะไม่พอค่ะ สลัดเสร็จแล้วราดด้วยน้ำสลัดที่ใช้น้ำส้มสายชูหมักของเราทำนะคะ ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่มเย็นๆ น้ำส้มสายชูหมัก ผสมกับโซดา และน้ำผึ้ง เหยาะเกลือลงไปนิดหน่อย เป็นเครื่องดื่มที่สดชื่นและอร่อยมากๆเลย อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ สำหรับวันนี้ปอยขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปของปอยตั้งแต่ต้นจนจบ หวังว่าคลิปนี้จะเกิดประโยชน์กับทุกคนได้ไม่มากก็น้อย วันนี้สวัสดีค่ะ